บ่ายนี้พาพี่เปียกออกมาเที่ยวสนามเด็กเล่นครับ พาพี่เปียกมาเล่นสไลเดอร์ครับ พี่เปียกมาแล้ว ไปแล้วนะครับ พร้อมหนึ่งสอง สาม เมื่อกี้พี่เปียกหัวกระแทกครับโทษทีครับ พี่เปียกยังงงอยู่ครับว่าที่นี่ที่ไหน ไปดูต่อกันครับว่าเล่นอะไรอยู่ครับ ที่นี่ที่นี่ที่ไหนวัยรุ่น ที่นี่ที่ไหนพี่เปียกจะเดินไปไหน ระวังตกนะ ยังไม่คุ้นครับ อุโมงค์ถึงอุโมงค์แล้วจะไปแล้ว ปีนไม่ได้มั้ง เดี๋ยวร่วง พี่เปียกพี่เปียก dance on the floor แล้วกันนะครับ นี่เชิฟเชิฟ dance on the floor ถอยหลังจะร่วงเปล่าวะ อย่างเชิงอยู่ เฮ้ย dance dance ไม่ dance หรอกมัน ยังไงดีพี่เปียก พี่เปียกบอกไหวไหมอะ dance on the floor ไหม เปียกเต้นเต้นหน่อยได้ไหม ไม่ได้เต้นแล้วครับกลัวร่วงครับพี่เปียก พ่ออยู่กับพี่เปียกด้วยแล้วนะ ไม่ต้องกลัวร่วงแล้ว เฉิดฉายเฉิดฉายวัยรุ่น ผมหล่อนะครับผมสวยนะครับ เฉิดฉายวัยรุ่น วัยรุ่นเฉิดฉาย <laughs> เปียกครับฝากพี่เปียกไว้ในดวงใจด้วยนะครับ เปียกกลัวร่วงอย่างเดียวแล้วครับ